ตามมา อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันสีฟ้ามองไม่เห็น ฮัมซซี <laughs> กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม ระหว่าง ที่มีเกมอะไรอื่นเล่นแต่ก็ไม่เล่นเพราะว่าจะอยู่กับเกมนี้นะ <laughs> ติดไปแล้วแบบงอมแงมแล้วกับเกม Ghost of Tsushima Legends ครับอยู่ในหมู่ตำนานเช่นเคยใครตดอะไม่มี โอเค เราไปลุยกันต่อครับเนื้อเรื่องหลังจากที่ภาคที่แล้วเราต่อกันไป
どの伝説をお聞きになりますか？
กับเนื้อเรื่องคำสาปของโอนิมาบะใช่ไหมเราก็มาต่อที่ประตูเชื่อมสองโลกมัน พวกมองโกประกอบพิธีกรรมชั่วร้ายเพื่อขโมยพลังปราณจาก คามิแห่งธาตุ แล้วคามิแห่งธาตุคือใครไม่รู้มั้ย
これはわしも好きな話。
เราก็จะไปตะลุยกัน ประตูเชื่อมสองโลก
黄泉の国の帳。
เรามาดูกันว่ารอบนี้ จะเล่นง่ายหรือเปล่าเพราะว่ารอบที่แล้วก็ตายมีการตายนะ มีการตายเกิดขึ้นเฮ้ยหมอนี่ใครอะ ฆ่ายากเปล่าวะ ไม่รู้มันมีพลังปราณแล้วเปล่าทำไมมันขึ้นอย่างนี้
火の長領が
มีพลังปราณอะ
遠くから九郎殿のことを見すましている。
นี่ป่ะ ไม่ทันได้เตียวแตกเราบอกเลย
まるで獲物を狙う狩りの。
ไม่ทันได้เตียวแตกอะ ทันแล้ว เตียวแตกยังเหมือนจะยังนะมันจะยัง <laughs> ลงไปกำจัดไอ้นี่ก่อน เฮ้ย โอเคกำจัดจาน กำจัด ปืนไฟ ยาง เหมือนจะ ทำลายวิญญาณเอ้ย มึงใครยังเห็นได้ไง ลงมาดิ ขึ้น วิญญาณไฟอยู่ไหนอีกอันหนึ่งเฮ้ยเจอปุ๊บอย่าเห็น อย่าเห็นอย่าเห็นพ่อหนุ่ม อย่าเห็นนะจ๊ะเฮ้ย ยัง เนียนอยู่เดินมา เดินมาดิ สวย เดินแล้วก็ปุ๊บจึ๊ก หักคอ เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่แตกเซอร์วิไม่แตก โลมานี่วิ่งวนแล้วก็ไปทำลาย ไงโคตรเนียน เนียนมาก อีกยากจัง จูก่อน เรากำลังเนียนอยู่เอ้ยใครเห็น เอ้ยมันอยู่ข้างบน โอ้โห โดโซะโดโซะ ขึ้นข้างบนนะจะได้ปลอดภัยหน่อย เรียกสมุนไว้ เรียกตอนนี้ไม่ได้ ไปกระทืบมันซะ กระทืบพวกมัน น้องไม่มีทางออกอีกตรงนี้ ลงมาทำไมเอ้ยขึ้นทำไมเนี่ย ไอ้หมอนี่มันพุ่งตรงมาหาเลยเหรอฮะ เฮ้ย หลบลูกธนูเฉย กระโดดทิป ติดพิษติดพิษเหรอจ๊ะติดพิษเหรอติดพิษเหรอติดพิษเหรอ แน่ไฟอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยจะเดี้ยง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  จะเดี้ยง สวย เฮ้ยเดี๋ยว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  เออโดน ยิงไว้ยิงไว้ โอ้โหมันติดปานไฟเออสวยสุดยอด มีสมุนเนื้อดีเหมือนกันนะคือช่วยยิง เขายืนกันแบบ ใครนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิด ฟันมาดิ ปุ๊บติดพิษติดพิษเหรอ แพรรี่แพรรี่แพรรี่ แพรรี่ แพรรี่ที่เคยเป็นพระ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยไอ้หมอนี่มันหลบ มา เฮ้ยไอ้หมอนี่หลบหลบอะแพรรี่แพรรี่ สวย สวย ยังอยู่อะ ยังอยู่อะยังอยู่อะ ยอดผม เราเก็บกู้สมบัติไม่ได้เพราะว่ามาคนเดียว โก้ อะไรต่อ อย่าบอกนะมีคนอีก ประตูยังไม่เปิด ใช่ไหมชัวร์เลย มันท้าดวลไม่ได้อะเหมือนในออฟไลน์อะ อยู่ไหนอะอีกหนอหนึ่ง เฮ้ยไปแอบอยู่ไหนอะเขาฆ่ากันลุ่มล่ำลุ่มล่ำน่ะ อ๋อใช่ไหม ว่าแล้ว ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ต้องโดนกระซวก จากข้างหลัง จึ๊ก อย่างนะเหมือนยังไม่ตายนะเหมือนยังไม่ตายนะกระโดดทีบ เฮ้ยเจะปุ๊บ มันเมา
儀式は防がれ、
เมาพิษเมาพิษอะ
高天ヶ原への扉は閉じた。だ
ก็
新たな儀式がすでに他の地で始まっていた。クロードはその地を探すべく
ประตูเปิดแล้ว แต่ไม่ตาย
立つする。
ยังไม่ได้ใช้ เฮ้ยกว่าจะออกไปเก็บสักหน่อย ถึงจะมี12ดอกก็เถอะเก็บไว้ก่อน เพราะว่าตรงนี้ มันก็เสียดายมันนะเราจะเก็บไว้เต็มเต็มไว้ก่อน เฮ้ยล่วง <laughs> เวรกรรม นั่นแหละ ชอบไต่เขานะ เอาจึ๊บ บุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเฮ้ยใครนะตะลุง
ここでは三つの地で儀式が行われていた。
เฮ้ยเชื่อป่ะ
一つは川辺、一つは野営、最後の一つは谷だ。
ปานตะวันครับผม
そして
ปานเนี่ย
神の力は吸い尽くされんとしていた。
ฮิโนคุมิคาคุระเคยเห็นวะ เคยเห็นอะ
猛虎を倒すには。
ถึงจะเห็นแล้วไงถึงจะเห็นแล้วไงเรียกสมุนมาจังหวะนี้ แต่หมอนี่เดี้ยงแล้ว ใครมันเปิดปานไฟมา ทีไม่โดนเดี๋ยว วิแสบตาจัดจังหวะแสงสะท้อน โบ๊ะ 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 โบ๊ะอุ้ยไม่ตายงามไม่สุด ธนูระยะใกล้ๆเนี่ยแบบ โคตรแรงไงโคตรแรงเลย เฮ้ยมันเปิดปันตะวัน เฮ้ยอิโนคุมิคาคุระ นะ บุ้ม ทำลายเสาพิธีกรรมผม
一つ目の儀式を止めたが、まだ戦いは始まったばかりだ。
เอ้า ลืม โอเคมีตรงนี้อยู่ เก็บ ไอ้ ข้างบน เก็บ กระสุนเพิ่มก่อน โก้ เราจะไปแบบว่าไอ้นี่ รอบนี้จะแบบ stealth นะ <laughs> บอกตั้งแต่คลิปที่แล้ว stealth แต่ก็
鬼が一歩進むたび、大地が揺れる中、
stealth แตกเหมือนเดิมอะ
クロードは静かに戦の備えをした。
สีฟ้าเอ้ยสีส้ม สีส้มทางไหนบ้างดูก่อนสีส้ม สีส้มไม่มีตัวที่เป็นสีส้มเลย แล้วก็ไอ้หมอเนี่ย ไอ้หมอนี่ไม่มีสี เฮ้ยเดี๋ยวเคยเห็นนะ หมดก่อน พวกนี้ไม่มีสี อันนี้ธนูไฟก็พอมั้ง ธนูไฟก็น่าจะตายแล้วไม่มีสีใครมาใครมา มันสีฟ้า สีฟ้ากับสีเขียว งั้นเราเก็บสีเขียวตรงนี้กัน สีเขียว ปุ๊บ เล็งเลยสีเขียวก็โอเค ยังไม่เห็นหรอกยังไม่เห็นหรอก ยังเนียนอยู่เนียนอยู่ เนียนอยู่ปล่อยสมุนไปก่อน ล่อไปก่อน ไอ้สมุนล่อไปก่อน ใครมันยิงว่าเห็นได้ไงเมื่อกี้ มันไม่มีสีเขียวใช่ไหมไปตีก่อน ไอ้หมอนี่มันมา ทันเปล่าวะ ตัดไอ้ดิไม่ทัน เวรกรรมจริงไง ต้องใช้แล้ว ต้องใช้แล้วต้องใช้แล้ว โอ้โหลืมเลย และสีเขียวคือ อ๋อทันวะต้องทันแหละจังหวะนี้ ทันสวย ไปสมุนไว้ก่อน เอาสีฟ้ามา จันทะปุ๊บ ตีตัวผิดอีก โบ๊ะสวย สวย ตายยากตายเย็นอยู่ตรงนี้ ตายยากตายเย็นอ่ะเฮ้ยใครมันโดโซ ใครมันโดโซโดโซเฮ้ยเดี๋ยว ติดมุมจูบมาก่อนจังหวะนี้ จูบมา โบะ โบะสวย โดโซฮะ โดโซ โดโซนักก็ไปนอนกับล่างมะม่วงนะจ๊ะ โอเค ลุยต่อ มีกับธนูเนี่ยตรงนี้ มีเปล่า โอ้ใช้หมดเกลี้ยงแล้วด้วย เฮ้ยเดี๋ยว กลับสู่เรื่องอ๋อ ยังฆ่าไม่หมด อ๋อยังไม่ได้ทำลายประตูโอ้ ลืมเลย ตีจนลืม เนี่ยมาทำลายเสาพิธีกรรมเนาะ เฮ้ยบอกว่าตามหามอนคัมภีร์อยู่แถวนี้เปล่า เราดูอันนี้ก่อนจะได้ไม่ต้องกลับมาหาทางนี้ เนี่ยได้ยินเสียงพอดีเลยสุดยอด
これはわしがなくした巻物。
ก็ต้องฆ่าหมดเนี่ย เหลืออีกหน่อยนี่เขาข้างอะไรวะน่ะ ข้างอะไรขนม <laughs> ข้างอะไร เดี๋ยวก็ โอ้มันจะมีให้เก็บอีกไหมเนี่ย มันมีก็มีฝั่งนู้นเลยอะ
その日、
เดี๋ยวได้วะ
伊予の勢は鬼の精鋭たちを集め、さらに堅牢な守りを固めた。
ไม่เห็นหรอก ตายก่อน ตายก่อน ยังไม่ตาย โอ้โหนี้เดี๋ยว ใครเห็นเนาะ จูก่อน โอ้ยหมอนี่เห็นเนี่ย ไปสมุนไป จูมาก่อนไหนทางเข้าวะ ทางรอดเออสวย รอดไป เก็บลูกธนู เอ้ยอยู่ใช่ทางนี้อยู่นี่ ยังไม่มีใครเห็นใช่ไหม ยังไม่มีใครเห็นหรอกเราเนียนได้อยู่ มันลงแล้วเมื่อกี้ วิ่งจุกลง โบะ โบะ โบะยางอย่าสมุนไป โบะ ธนู สมุนมา บุ้ม สวย มันไปตีสมุนเราดีอยู่ โดโซโดโซโดโซ เฮ้ย สวย เฮ้ยเด้อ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  อิโนกุมิกาคุระ ตีนี่ไม่ตายมันสีฟ้า สวย หมุนมา อุ้ยอุ้ยเด้อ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  ทันเปล่าวะ น่าทันไอเตะไว้ตัวนั้นมันวิ่งเร็วมากนะ ไอ เนี่ยไอหมอนี่แหละไอหมอนี่แหละที่ว่า กองนี่ไหนวะ มึงตีกองมัน จึ๊ก สวย แล้วก็ปล่อยเข้าไป ตีกอง <laughs> กองอยู่นู่น ตรงนี้มีกองว่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มันดูโซ่ ขอไปตีกองเอ้ยเลือดลีนี่ว่าลืมดู เรียกสมุนมา เราไปตามสมุนเรา สีฟ้า สวย สวย ไปไหนพ่อหนุ่มไปไหนพ่อหนุ่ม โซ เดี๋ยว ไอตัวใหญ่นี่โอนี้เนี่ยต้อง เอ้ยโหยิงว่าว ยิงไม่โดนหวย อะไรนี่ตามไม่เลิก ฮะ ตามมา อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันสีฟ้ามองไม่เห็น ในนี้ฮะวิ่งชอบวิ่งตามแล้ววิ่งตามเร็วด้วยนะ ตายซะ ไม่เข้าอีก สวยเพื่อนหมดยัง น่าจะหมดแล้วแหละ หมดแล้วยิง
最後の儀式を止め、
เรียบร้อย เมื่อยับยั้งวิธีกรรมสุดท้ายได้สำเร็จ
クロードはふうと安堵の息をついた。しかし、
เราก็ผ่านใช่ไหม
神はささやく。さらに強大な敵が残っていると。
เราผ่านแล้ว เราไปที่ด่านต่อไป ปุ๊บ สุดยอด go เฮ้ยโอ้โหลืมแล้วรีบโดดเกินนะ ล่วงเลย <laughs> แล้วเสียเวลาปีนอีก ตึมวันนี้เขาไว้เล่นสองคนมาคนเดียวเล่นไม่ได้
イオの儀式の周りを多くの蛮兵が囲っていた。
นี่คือสุดท้ายแล้ว
クロードはあやつらすべて倒さねばならぬ。
ประตูเชื่อมสองโลก ตรงนั้นอะไรอ่ะ ไม่มีลูกธนูเลย เราต้องอันนี้ใช่ไหม นี่ไง เราจะเอาตัวที่แบบนี่ก่อน สีส้ม นี่เห็นล็อก จำผิด แล้ว <laughs> จำผิดพนุ่ม เอาสีส้มสีส้ม สีส้มสีส้มตุย เฮ้ย รู้ได้ไงวะรู้ได้ไงรู้ได้ไงรู้ได้ไง สีส้มหมดแล้วใช่ไหม สีส้ม หมดแล้วก็เอาสีแดงสีเขียวต่อ สีเขียวเสร็จปุ๊บก็ไปสีฟ้า สวย เปิดมาเปิดมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ตีแรงยังวะ สีเขียวเลยนอนนึงสวย ยังอยู่ไอ้หมอนี่ มันวิ่งเร็วนะมันวิ่งตามเลยทีวิ่งตามแบบติดๆเลยโอ้โห เราจะเก็บยังไงวะเนี่ยจันทาเนี่ย ไปก่อนเลยสตันก่อนเลยขอเก็บก่อน ฟันฟันฟันมาดิเหลือนองแล้ว สวย ทำลายประตูครับผม พอ เดี๋ยวนะ พอทำลายประตูเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีคนมาทีนี้แหละ มีแต่ ถ้าจะไม่ผิดมีแต่โอนิทั้งนั้นเลย <laughs> โอนิแบบล้วนๆ หวังว่า จะชิลนะจะผ่านเนี่ยนะ เสาพิธีกรรม เสาที่สองต่อไปเสาสุดท้ายสีเขียว go โอ้โผล่ป่ะ น่าจะโผล่มา3 2หัวแล้วขอเก็บสีฟ้าก่อน
般若はクロウのいる町と竹と国
สมุนออกมา
鬼と番兵を呼び出した。
โบ๊ะสวย สีอะไรต่อ อ๋อมีแค่นี้อ่ะ สีส้มสีส้ม สีส้มโอเค ตะวัน เอ้ยอิโนคุมิงากุระ อิโนคุมิงากุระ อุ้ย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 แสบตากันมองเห็น ต่อไปสีฟ้า จันทา ก็ ใช่สีฟ้าเปล่า สีฟ้าสีเขียว สมุนไปก่อนไป ตัวล่อก่อน ไปตีนู่นสิ เออเอ้ยใช่เหรอ สีฟ้าเหรอ มันสีเขียวอ่ะว่า ใช่ไหมสีเขียวสีฟ้า โอ้ไม่ตายด้วย โอ้ยอุ้ยไม่ตาย เอ้ยจะ ตายซะ สีเขียวแน่เลย แต่ไม่เป็นไรมันใกล้ตายละ สุดท้ายละ สุดยอด
果たして鬼はすべて倒され、
แล้วเราก็จบไง
儀式は潰され、般若の企ては実を結ばずに終わった。
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
クロードの勝利だ。
สำหรับการรับชม
神々は解き放たれ、常の暮らしが取り戻された。こともなし、
จะเป่า
ひとまずは。
ตื้อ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  นึกถึงเพลงนารูโตะ ถ้าแบบช่วงแรกอะตื้อตื้อตื้อโอ้โห ทำเวลาเยอะกว่ารอบที่แล้ว20 นาทีก็แน่แหละมันยากกว่ารอบที่แล้ว แล้วให้ของอะไรมาเนี่ยโคตรเกลือเลย เกลือจริง <laughs> มันก็ของมันก็น่าจะระดับนี้แหละใช่ไหม ระดับของ เนี่ย เพราะว่าเราได้ของ110หมดแล้ว ของตามระดับ โอเค พอเข้าใจ
クロードが残した数々の手柄、その一つをお話ししましょう。
โอเคผมไว้เจอกันผ่านหน้า เนื้อเรื่องของ อะไรนะ
どの話でも語りましょうぞ。
เรื่องราวของอุจิซึเนะนะผมว่าจะเป็นยังไง ก็อาจจะโหดกว่านี้แน่นอน โหดกว่าแน่นอน เพราะว่ามันจะทวีความโหดขึ้นมาอีก และโหมดยากไปคนเดียวนะ มีตายกันบ้าง <laughs> โอเคผมไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นไงต่อสำหรับวันนี้ วุ้ยบุย